เบื่อจังดูทีวีดีกว่า อะไรอ่ะ นี่มัน เทปผี เทปผีจอนี่ วิ ทำไมมัน เอาแล้ว
น้องอยากรู้ไหมล่ะผีจูออนมีที่มาอย่างไง ต้องไปดูเลยกับซีรีส์เรื่องนี้
โดยซีรีส์ Original Netflix อย่าง Ju-on Origins หรือ Ju-on กำเนิดโคตรผีดุ เป็นการสร้างไทม์ไลน์ใหม่ของผีจูออน โดยนำเหตุการณ์นะครับทำการสลับไทม์ไลน์เวลากันทำให้เราอาจแอบสับสนนิดนึง แต่พอถึงจุดๆหนึ่งแล้ว ถ้าเราเรียงดูตัวละครและการลำดับไทม์ไลน์ดีๆ ก็จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจหนังเรื่องนี้มากขึ้น โดยในซีรีส์เรื่องนี้มีไทม์ไลน์เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าสอง มีเคสคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้น ลูกชายเจ้าของบ้านได้ทำการจับหญิงสาวคนหนึ่งมาขังไว้ในบ้าน และทำการล่วงละเมิดทางเพศเธอ จนเธอตั้งครรภ์ ต่อมาเมื่อเธอใกล้คลอด ลูกชายเจ้าของบ้านเกิดอาการคลั่งขึ้นมาทำการคว้าเอามีดกะจะตุยเธอให้ตุย แต่สุดท้ายแล้วหญิงสาวกับเอามีดเล่มนั้นแทงอีกฝ่ายจนตุยแทน ซึ่งหลังจากที่เธอตุยไป เด็กทารกที่กลับคลอดออกมาได้นั้น หากแต่ว่าทารกที่คลอดออกมากลับหายตัวไปแบบปริศนา จนกำเนิดกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำสาปที่เกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องนี้นั่นเองครับ สุดท้ายแล้วซีรีส์เรื่องนี้จะนำพาตำนานผีจูออนไปในทิศทางไหน ต้องติดตามต่อให้ได้ที่ Netflix เท่านั้น ขอให้สนุกกับการรับชมนะครับ